ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ผ้าจะหลุดไหมลีกซาอุทุ่มจ่ายแบร์นาโดซินวา week ละ แปดแสน ปอนด์ เดลี่สตาร์ระบุแบร์นาโดซินวาดาวเตะทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับข้อเสนอจากลีกซาอุดิอาระเบียด้วยค่าแรงมหาศาลสัปดาห์ละ แปดแสน ปอนด์หรือราว สามสิบหกจุดสอง ล้านบาทให้ย้ายไปร่วมบรรเลงเพลงแข่งกับสตาร์ดังทั้งหลายในฤดูกาลหน้าเดลี่สตาร์รายงานว่าซินวาตัวรุกทีมชาติโปรตุเกสเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักที่ลีกซาอุดิอาระเบียพยายามดึงตัวไปสร้างสีสันหลังจากดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีระเบิดฟอร์มพาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื่อว่าอัลฮิลาลหวังได้เขาไปร่วมค้าแข้งมากที่สุดถึงขณะนี้ดาวเตะร่างเล็กซึ่งผ่านการรับใช้ทีมชาติไปแล้ว แปดสิบสาม นัดเหลือสัญญากับถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอีก สอง ปีโดยเขาได้รับค่าแรงสัปดาห์ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือประมาณ หกจุดเจ็ด ล้านบาทจึงส่งผลให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาหนักใจไม่น้อยหลังจากนักเตะในสังกัดได้รับการทาบทามข้อเสนอดังกล่าวเนื่องจากนักเตะเคยเปรยว่าอาจบอกลาทีมเช่นเดียวกับอิลคายกุนโดกันมิดฟิลด์อีกรายที่โบกมือลาเรือใบสีฟ้าไปร่วมทัพบาร์เซโลนาแล้วโดยมีการเปิดเผยว่าทีมดังแห่งถิ่นคัมป์นูหมายมั่นปั้นมือจะได้ซินวามาร่วมก๊วนเช่นกันแต่เนื่องจากเขามีค่าตัวหลัก หกสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านบาทจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่แชมป์ลาลิก้าสเปนซึ่งมีปัญหาด้านการเงินจะเซ็นสัญญากับเขาเหมือนกับดาวเตะทีมชาติเยอรมันที่ไม่ยอมต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้นอกจากนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมเงินหนาจากลีกเอิงฝรั่งเศสก็กระหายจะได้ตัวซินวาไปเสริมประสิทธิภาพในแนวรุกของทีมเช่นเดียวกันทำให้ลีกซาอุดิอาระเบียตัดสินใจเสนอเงินก้อนดังกล่าวเพื่อโน้มน้าวดาวเตะเลือดฝอยทองเช่นเดียวกับริยาดมาเรสสตาร์ของแชมป์เมืองผู้ดีอีกรายที่ตกเป็นเป้าหมายของอัลอิตติฮัด รอยืนยันอีกทีสเปอร์จ่อได้มาเนอร์โซโลมอนเสริมแดนกลางฟรี ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวตัวพ่อออกโรงเผยว่าสเปอร์ภายใต้การคุมทีมของอังเก้ปอสเตโคกลูผู้จัดการทีมคนใหม่มีแววได้ตัวมาเนอร์โซโลมอนกองกลางตัวรุกทีมชาติอิสราเอลมาร่วมทัพเป็นสมาชิกรายที่สี่ในรูปแบบของฟรีเอเจนต์หลังจากตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะด้วยวาจาแล้วและรอเคลียร์กับทางชัคตาร์โดเนตต้นสังกัดของมิดฟิลด์ชาวยิวรวมทั้งทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าในขั้นตอนสุดท้ายแหละครับสเปอร์ซึ่งอยู่ในช่วงการสร้างทีมขึ้นมาใหม่ในยุคของนายใหญ่ชาวออสเตรเลียจัดแจงสัญญากับนักเตะได้แล้วสามรายทั้งเดยันคูลูเซฟสกี้ที่ดึงมาจากยูเวนตุสแบบถาวรรวมถึงกูเยโมวิคาริโอในทวารทีมชาติอิตาลีของสโมสรเอมโปลีและเจมส์แมดิสันสตาร์ดังทีมชาติอังกฤษของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ กระทั่งล่าสุดโรมาโน่ทวิตข้อความว่าโซโลมอนซึ่งย้ายจากชัคตาร์โดเนตสโมสรในลีกยูเครนมาเล่นให้กับฟูแล่มแบบยืมตัวเมื่อซีซั่นก่อนตกลงด้วยวาจาจะย้ายไปเป็นนักเตะใหม่ของไก่เดือยทองแล้วหากแต่อาจมีปัญหาที่ต้องสะสางให้ได้ Exclusive สเปอร์ตกลงด้วยวาจากับมาเนอร์โซโลมอนได้แล้วสัญญาเป็นอันตกลงกันได้แล้วและมีกำหนดการตรวจร่างกายภายในสัปดาห์หน้าโซโลมอนตกลงสัญญาส่วนตัวเรียบร้อยเขาจะเป็นนักเตะสเปอร์แบบฟรีเอเจนต์หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนโดยที่ไม่เป็นการขัดต่อชัคตาร์โดเนตและกฎของฟีฟ่าโรมาโน่แจกแจงรายละเอียดละครับทั้งนี้โรมาโน่ทิ้งท้ายดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีนั้นซึ่งรับใช้ทีมชาติมาแล้ว สามสิบห้า นัดยังมีสัญญาผูกมัดกับชัคตาร์โดเนตทีมดังในลีกยูเครนซึ่งมีปัญหาการสู้รบกับรัสเซียจึงทำให้นักเตะถูกส่งไปเล่นให้กับเจ้าสัวน้อยแบบยืมตัวโดยนี้เชอร์เก้พาวกิน ซี อี โอ ของชัคตาร์โดเนตจึงยืนยันว่าหากสเปอร์จะคว้าโซโลมอนไปแบบฟรีๆโดยไม่จ่ายค่าตัวนั้นพวกเขาจะฟ้องกับยูฟ่าเนื่องจากนักเตะมีสัญญากับสโมสรถึงเดือนธันวาคมนี้ตามที่ฟีฟ่าอนุมัติเป็นกรณีพิเศษต่อสโมสรในลีกยูเครนให้ขยายสัญญากับนักเตะได้อีกปีโดยอัตโนมัติหลังเกิดเหตุการณ์สู้รบกับรัสเซียซึ่งหมายความว่าสัญญาของดาวเตะชาวยิวถูกขยายออกไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้แม้จากข้อเท็จจริงเดิมเขาจะหมดสัญญากับต้นสังกัดแล้วก็ตาม เน้นรับทรัพย์ไลป์ซิกพร้อมขายยอสโก กวาดิโอนให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ มาร์ค เอเบิลผู้จัดการกีฬาของสโมสรแอร์แบลไลป์ซิกเป่าประกาศอย่างชัดเจนว่าพร้อมขายยอสโก กวาดิโอนกองหลังตัวกลั่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังได้รับการท้าบทามจากแชมป์พรีเมียร์ลีกหากสโมสรได้ค่าตัวนักเตะอย่างที่ต้องการแอร์แบลไลป์ซิกทีมอันดับสามของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลล่าสุดตัดสินใจขายดาวเตะชั้นยอดของทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วสองรายทั้งคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่ย้ายไปร่วมทัพเชลซีและก็โดมินิกโซบอสไลที่เปิดตัวกับหงแดงลิเวอร์พูลไปแล้วโดยสโมสรได้รับเงินตอบแทนกลับมา หกสิบ ล้านยูโรหรือราว สองพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทและก็ เจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ล้านบาทตามลำดับการละตั้งล่าสุดเอเบิลก็ยืนยันว่าพร้อมเปิดทางให้กวาดิโอนย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่เรือใบสีฟ้าติดต่อขอซื้อตัวแต่ทีมทริปเปิลแชมป์จะต้องยอมควักกระเป๋าทำลายสถิติค่าตัวกองหลังกวาดิโอนและเอเจนต์ของเขาแสดงความปรารถนากับเราว่าต้องการย้ายไปอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เรากำลังเจรจากับซิตี้ใช่เราต้องการเงินหนึ่งร้อยล้านยูโรบวกกับโบนัสกวาดิโอนจะอยู่ในมือของเป๊ปมูลค่าของสัญญาจะทำให้กวาดิโอนเป็นกองหลังที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาอีกนิดเอเบิลเปิดปากกับสื่อแหละครับทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าไลป์ซิกต้องการค่าตัวกองหลังทีมชาติโครเอเชียในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจำนวน แปดสิบหก ล้านปอนด์หรือราว สามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทบวกกับโบนัสซึ่งจะทำลายสถิติ แปดสิบ ล้านปอนด์หรือราว สามพันหกร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหิ้วแฮร์รี่แม็กควายมาจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีม มีไว้ขายเท่านั้นแมนยูเมินดอร์ทมุนด์ขอยืมเจดอนซานโช แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธการท้าบทามจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ติดต่อขอยืมเจดอนซานโชไปใช้งานในฤดูกาลหน้าเนื่องจากเอริกเทนฮากกุนซือของปีศาจแดงต้องการขายขาดดาวเตะทีมชาติอังกฤษสถานเดียวเดลิสตาร์รายงานว่าเสือเหลืองเดินเกมยืมตัวซานโชไปร่วมทีมหลังจากขายเขาให้กับปีศาจแดงเมื่อสองปีก่อนแต่สตาร์วัย ยี่สิบสาม ปีย้ายมาดับสนิทในโรงละครแห่งความฝันต่อจากกรณีดังกล่าวสื่ออังกฤษเผยว่าเทนฮากบอกปัดความต้องการของทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันเรียบร้อยเพราะแม้ว่าซานโชจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมในซีซั่นหน้าแต่เขาต้องการขายทิ้งเท่านั้นและกับการรับทรัพย์ไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองพันสามสิบเก้า ล้านบาทหลังจากสโมสรดึงตัวเขามาร่วมทีมในราคามหาศาลถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสามร้อยแปด ล้านบาทและที่สำคัญกุนซือชาวดัชจอได้เมสันเมาส์จากเชลซีมาเสริมแดนกลางด้วยเขาจึงต้องการลดเจดอนซานโชออกไปแบบถาวรเนื่องจากเคยส่งนักเตะไปซ้อมเดี่ยวในฮอลแลนด์มาแล้วแต่ปรากฏว่าซานโชไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งเหมือนสมัยรับใช้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้และไม่ถูกทีมสิงโตคำรามเรียกไปติดธงอีกเลยเนื่องจากโชว์ฟอร์มกับต้นสังกัดได้อย่างน่าผิดหวังแหละครับท้ายนี้ซานโชลงเล่นให้กับปีศาจแดงในเกมลีก ห้าสิบห้า นัดและยิงได้แค่ เก้า ประตูเท่านั้นต่างไปจากช่วงที่เขาเป็นคีย์แมนของเสือเหลืองซึ่งเจ้าตัวพังประตูในลีกเมืองเบียร์ได้ถึง สามสิบแปด ลูกจากการลงเล่น หนึ่งร้อยสี่ นัดแหละครับ ใจกล้ามากแมนยูเล็งยื่นรอบสอง สี่สิบ ล้านปอนด์ซื้อลาสมุทฮอยลุน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมยื่นข้อเสนอรอบสองจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทให้กับอาตาลันตาพิจารณาในการปล่อยตัวลาสมุทฮอยลุนกองหน้าฟอร์มแรงมาเล่นให้กับทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้เรดเดวิลส์พยายามควานหากองหน้าคนใหม่เพื่อดึงมาเสริมแกร่งโดยที่เป้าหมายแรกของพวกเขาคือแฮร์รี่เคนหัวหอกของท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่งานนี้ต้นสังกัดของนักเตะไม่สนใจจะขายให้ทีมในลีกเดียวกันขณะที่อีกรายเล็งเอาไว้ก็คือวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าคนสำคัญของอาซูรานาโปลีก็มีค่าตัวแพงลิบลิ่วโดยมีรายงานว่าแชมป์เก่าโชซิลาเตลี่ต้องการเงินจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หกพันสามร้อย ล้านบาทถึงจะยอมปล่อยสตาร์ทีมชาติไนจีเรียในวัย ยี่สิบสี่ ปีและด้วยเหตุนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องหากองหน้าฝีเท้าใช้ได้ในราคาที่ไม่แพงเกินไปโดยพวกเขาเจอแล้วนั่นก็คือลาสมุทฮอยลุนซึ่งซัดไป สามสิบสอง ประตูในเกมซีเรียอิตาลีฤดูกาลล่าสุดและได้ทำการยื่นข้อเสนอครั้งแรกจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาทแต่โดนทางอาตาลันตาปฏิเสธแบบไม่ใยดีอย่างไรก็ตามทีมของกุนซือเอริกเทนฮากยังคงไม่ยอมแพ้และเตรียมยื่นข้อเสนอรอบที่สองด้วยเม็ดเงินที่แพงขึ้นจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์โดยหวังว่าต้นสังกัดของหัวหอกวัย ยี่สิบ ปีจะยอมใจอ่อนปล่อยนักเตะมาค้าแข้งยังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ย้ายตามลีโอเนลเมสซี่อินเตอร์ไมอามี่รุดจีบเซคิโอรามอส สปอร์ตสื่อของสเปนิชเผยว่าอินเตอร์ไมอามี่สโมสรในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์จัดแจงการทาบทามเซคิโอรามอสอดีตกองหลังของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงให้ย้ายตามลีโอเนลเมสซี่มาโชว์ฝีเท้าในลีกยังกี้หลังจากที่เขาเป็นสตาร์เปแอสเชอีกรายที่หมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเท่าที่ผ่านมารามอสอดีตกองหลังทีมชาติสเปนเป็นอริของเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินามาตั้งแต่สมัยหากินในลาลิกาสเปนกับราชาขาวเรอัลมาดริดและไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาแต่โชคชะตาโดนบันดาลทั้งสองมาอยู่ในทีมเดียวกันในสังเวียนแข้งปาร์คเดอะแพลงส์จนได้หลังระเหตุออกจากสองสโมสรชั้นนำของลีกกระทิงดุโดยมีการเปิดเผยว่ารามอสในวัย สามสิบเจ็ด ปีต้องการในลีกของเมืองน้ำหอมต่อแต่แปแอสเชปฏิเสธมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาจึงทำให้เซนเตอร์ฮาฟจอมเก่าสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวและได้รับความสนใจจากเซบีย่าอดีตต้นสังกัดในบ้านเกิดและหลายทีมในลีกซาอุดิอาระเบียกระทั่งล่าสุดสปอร์ตก็อ้างว่าอินเตอร์ไมอามี่ซึ่งได้เมสซี่กับเซคิโอบุสเกตอดีตกองกลางของบาร์เซโลนามาเสริมทัพแล้วเปิดฉากติดต่อให้รามอสย้ายมาค้าแข้งร่วมทีมกับดาวเตะเลือดฟ้าขาวต่ออีกโดยพวกเขาหวังจะดึงจอร์ดี้อัลบาอดีตฟูลแบ็กของบาร์ซ่าหลังหมดสัญญากับถิ่นคัมนูมาร่วมทีมอีกรายด้วยนะครับโดยรายงานข่าวระบุว่าอินเตอร์ไมอามี่เจรจากับรามอสได้อย่างรุดหน้าเนื่องจากสโมสรซึ่งรั้งอันดับบ๊วยของลีกหวังดึงเขามาเป็นผู้นำจากบุคลิกที่โดดเด่นโดยเมื่อไม่นานมานี้ทีมลูกหนังเมืองลุงแซมซึ่งมีเดวิดแบ็คแฮมเป็นเจ้าของสโมสรร่วมแต่งตั้งเคราโดมาติโนลูกพี่เก่าของเมสซี่ให้เป็นโค้ชคนใหม่แทนฟิลเนวิลอย่างเป็นทางการแล้ว หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ